อ่านะครับ วันนี้นะผมบุญธงแก้วรำนะครับ นะ วันนี้ผมบุญธงแก้วรำนะครับกับ เรื่องราวของเทคนิคนะงานสีไฮกลอสนะครับผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนั้นนะครับ ได้มาดูนะโดยเฉพาะท่านที่ติดตามในนะ ศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่าง YouTube นะต่อไปนี้นะครับ ที่ YouTube ศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่างนั้นเนี่ยเราจะมีการนำเทคนิคช่างจากการถ่ายทอดสดลงบน Facebook แล้วนำไปอัปโหลดลงบน ศูนย์อบรมงานไม้งานสีปริญญาช่าง YouTube วันนี้มีเทคนิคเรื่องราวของสีไฮกลอสนะครับ อันนี้เป็นผลงานของอดีตลูกน้องผมที่เคยอยู่กับผมร่วมสิบปีมีความชำนาญในเรื่องราวของสีพ่นอุตสาหกรรมและ สี ย้อมไม้ต่างๆแต่เมื่อครั้นลองให้มาทำงานสีไฮกลอสนะฮะสังเกตดูว่าการพ่นของเขานะฮะยังไม่ถึงขั้นมืออาชีพของการทำสีไฮกลอสนะครับทั้งที่มีความรู้มีทักษะเรื่องของการพ่นสีอุตสาหกรรมสีเฟอร์นิเจอร์สีย้อมไม้สีแลกเกอร์ต่างๆมากมายแต่เมื่อครั้นให้มาทำสีไฮกลอสกลายเป็นว่าสียังหม่นยังมัวอันนี้คือสีที่พ่นยังไม่ขัดน้ำนะครับดังนั้นผมอยากจะมาบอกเรื่องราวของเทคนิคลงอีกนิดหนึ่งเพราะผมไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาแต่เนื่องจากผมเริ่มมีอายุมากขึ้นผมจะเริ่มทำทั้งตำราและเปิดเผยทั้งเคล็ดลับอ่าเคล็ดลับอีกนิดหนึ่งอาอยากจะให้ท่านผู้ชมนะฮะมาดูสีไฮกลอสที่อ่ามาจาก ปิ่นเกล้าอันนี้เป็นของลูกค้าที่เป็นผู้รับเหมาจากปิ่นเกล้ารับเหมารีโนเวทแล้วลูกค้า มีงานสีไฮกลอส ท่านที่เป็นผู้รับเหมาหาคนพ่นไม่ได้อย่างที่ผมบอกนะครับว่าสีไฮกลอสมีจำกัดในเรื่องของคนเรื่องของจำนวนคนที่รับงานเพราะคนที่ทำเป็นจริงมีน้อยครั้นจะให้โรงงานทำโรงงานก็ต้องให้ว่าให้ตามคิวนะครับเพราะคนพ่นเยอะคิวนานอ่ะอันนี้จะให้ท่านผู้ชมดูถ้าดูในกล้องดูเหมือนสวยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากนอกกล้องเนี่ยมันยังเป็นในเรื่องของ เขาเรียกว่า ผิวส้มนะครับหรือมีความหนืดซึ่งมีความเหมือนกันกับสีแดงนะครับมีความเหมือนกันกับสีแดงที่ผมกำลังให้ท่านผู้ชมดูนั่นก็หมายความว่าลูกน้องผมที่เคยอยู่ทำกับผมนานแล้วก็ทำสีอย่างอื่นนะฮะไม่ใช่สีไฮกลอสนะฮะพอมาพ่นปั๊บเหมือนกันกับสีไฮกลอสที่มาจากของอีกท่านหนึ่งเลยฮะที่เอามาชุดนี้เขาทำการตัดบานนะครับตัดบานออกมาแล้วจะให้เรามาเก็บโป๊ผสมสีให้เหมือนแล้วก็พ่นช่วยเก็บและก็ให้ ทำการเก็บเคลียร์แล้วก็พ่นใหม่ไม่กี่บานนะครับดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็นในขณะนี้ก็คือว่า เนื่องจากสีนี้นะครับเนื่องจากสีนี้เป็นสีที่ บริษัทผสมสีนั้นเนี่ยส่งรหัสมาผิดแล้วลูกน้องผมก็พ่นผิดกลายเป็นว่าสีเข้มนะจึงเอาสีอ่อนผมจะทำการนำสีอ่อนของตระกูลไฮกลอสเหมือนกันมาพ่นทับเข้าไปนะครับดังนั้นสิ่งมีที่มีความจำเป็นในการที่จะเริ่มพ่นใหม่นั้นนั่นก็คือการขัดเห็นไหมครับ เนี่ยเราเริ่มมีทำการขัดขัดอะไรขัดสีจริงของไฮกลอสที่พ่นออกมา โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสีอย่างนี้เราจะต้องขัดน้ำปั่นเงาแต่เมื่อจะทำการพ่นใหม่เราจะต้องขัดออกมาเพื่อที่จะพ่นสีใหม่ดังนั้นในศัพท์ของคำ ในศัพท์ช่างเนี่ยจะมีคำว่ากระอันนี้คือผิวกระเห็นไหมครับนี่คือผิวกระนะครับผิวกระหรือผิวส้มเนี่ยมาได้อย่างไรผิวกระหรือผิวส้มมาได้ด้วยการพ่นสีนั้นอาจจะหนืดพ่นสีนั้นอาจจะลมเยอะพ่นสีนั้นอาจจะทินเนอร์น้อยพ่นสีนั้นอาจจะปล่อยสีเยอะเอาปล่อยสีน้อยแต่ลมเยอะมันจึงมีความหนืดมีความเป็นผิวส้มดังนั้นการที่จะทำให้มันใสการที่จะทำให้มันเรียบเราต้องทำตั้งแต่กระบวนการขัดให้เรียบยันผสมสีให้ถูกตามอัตราส่วนและลมสีนั้นมีความสมดุลกันดังนั้นเราจะเริ่มทำอย่างไรเริ่มทำด้วยการขัดด้วยกระดาษทรายนะกระดาษทรายสบู่กระดาษทรายยูริเทนหรือกระดาษทราย นมที่เขาเรียกกันนะหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับหน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นสีเทาๆด้านนี้ก็จะเขียนว่าเบอร์หกร้อยนะอันนี้ก็จะเขียนว่าเบอร์สี่ร้อยนะครับเราก็จะนำกระดาษทรายตัดออกมาแล้วเนี่ยมาใส่กับฟองยางนะครับใส่กับฟองยางแล้วทำการขัดเราต้องขัดนะฮะถามว่าจะขัดตามลายไหนอันนี้เป็นสีทึบนะเป็นสีทึบแสงเราถนัดขัดตามแนวไหนก็ได้ครับขอให้มันเรียบเมื่อขัดไปแล้วยังเห็นกระอยู่เห็นไหมครับคือการที่เห็นกระอยู่ลักษณะนี้นั่นก็คือมันยังไม่เรียบมันยังกินสีไม่เรียบดังนั้นเราจะต้องขัดเรียบตั้งแต่ตอนขัดกระดาษทรายโดยเฉพาะการขัดจะปั่นน้ำต้องไม่ให้มีกระถ้ามีกระอย่างนี้นั่นก็คือมันจะฟ้องตอนที่เราไปปั่นเงานะฮะนี่คือเทคนิคกระบวนการของการเริ่มต้นทำสีไฮกลอสให้ถูกต้องนะครับกระบวนการขัดขัดให้เรียบเรียงกระดาษทรายสามร้อยยี่สิบ สี่ร้อย หกร้อยและอย่าให้กระหลงเหลืออยู่นะฮะกระนี้มาอย่างไรกระนี้มาจากการผสมสีในอัตราส่วนที่ไม่ค่อยถูกต้องหรือไม่ก็ การเติมลมหรือการปล่อยลมปล่อยสีไม่ค่อยจะถูกต้องทำให้การทำสีนั้นไม่สวยเหมือนอย่างที่ลูกน้องผมที่เคยอยู่กับผมมาเป็นสิบปีแต่ไม่ชำนาญไฮกลอสเพราะผมไม่เคยสอนผมเคยให้ทำแต่สีธรรมดาคราวนี้ผมเลยสอนให้เขาเริ่มทำบ้างเลยปล่อยให้ลองทำดูพอทำแล้วปรากฏว่าหนืดนะครับสีหนืดนั่นก็คือเขายังขาดความเข้าใจความชำนาญในเรื่องของสีไฮกลอสอย่าว่าแต่ลูกน้องผมนะครับมืออาชีพที่ลูกค้านำมาจาก ปิ่นเกล้ามาให้แก้สู้ขับรถมาสามบานจากปิ่นเกล้ามาให้แก้ที่นี่หนืดเหมือนกันครับหนืดเหมือนกันการทำสีหนืดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าอาจจะปล่อยเข้าห้องพ่นโดยการพ่นเสร็จแล้วใช้เลยเคลือบเลยโดยไม่มีขัดน้ำปั่นเงามันอาจจะหนืดได้นะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าผมจะต้องแก้ไขงานนี้ให้ได้อย่างไรวันนี้ผมมีใบราคาที่จะต้องเสนอไปอีกมากมายเลยทีเดียวแต่ผมต้องมานั่งทำงานแทนช่าง นะฮะท่านผู้ชมผมต้องมานั่งทำงานแทนช่างเพราะอะไรเพราะว่านะฮะ หนึ่งเราแบ่งงานกันสองความเข้าใจในงานไฮกลอสความอะไรต่างๆดังนั้นนะครับผมก็เลยต้องมาขอทำงานแทนช่างก่อนตัวนี้ก็เลยอยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่าอาชีพช่างเฟอร์นิเจอร์โดยเฉพาะงานพ่นสีไฮกลอสยังมีงานรองรับอีกมากมายใครที่อยากจะมาฝึกมาเอาวิชาที่นี่ลองส่งช่างมาดูกับผมก็ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านลองผิดลองถูกแม้ช่างจะทำงานมาเป็น สิบยี่สิบ ปีเรื่องงานพ่นสีรถยนต์หรือสีอะไรถ้าไม่เข้าใจไฮกลอสก็จะออกมาส้มอย่างนี้แหละครับนะฮะท่านผู้ชมอ่ะโอเคพูดไปแล้วผมขอขัดต่อเดี๋ยวงานไม่เสร็จครับ ขอบคุณครับผม